สวัสดีนะคะ วันนี้น้องนีน่าจะมาอ่านภาษาพาทีป ห้า บทที่หนึ่งเรื่องครอบครัวพอเพียงกันนะคะ ตอนนี้น้องนีน่าก็เริ่มเรียนป ห้า แล้วนะคะ อ๋อ แล้วก็ฝากกดติดตามทางช่องด้วย TikTok Instagram YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ทั้งหมดคือชื่อแม่นะคะ ชื่อแม่ก็คือ Naphatson Phosai ย้ำว่านะคะ ย้ำว่า Naphatson Phosai พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปอ่านกันเลยนะคะ ครอบครัวพอเพียง คนที่รู้จักพอ เป็นสุขนอนไร้ปัญหา ใช้ชีวิตตามธรรมดา ยึดปรัชญาความพอเพียงพชัน
ปรัชญา ยึดปรัชญา
ความพอเพียง ยึดปรัชญาความพอเพียง บทนี้แสร้งความคิด ตั้งเข็มทิศไว้ให้เที่ยง แผนภาพไม่อ่อนเอ็นเอียง เพื่อร้อยเรียงสิ่งควรทำ ฝึกอ่านจับใจความ ทำคิดตามและจดจำ ความคิดและขีดคำ ผ่านการพูดและการเขียน ปีนปีน เสียงแตรรถยนต์ดังที่หน้าบ้าน เมฆและฝนสองพี่น้องรีบวิ่งไปช่วยกันเปิดประตูบ้านให้พ่อ พ่อบอกว่ากลับ กลับช้าเพราะไปเติมน้ำมันและสูบลม สูบลมอย่างเตรียมไว้สำหรับการเดินทางไปพักผ่อนวันพรุ่งนี้ แม่และฝนเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าและของใช้ไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนแม่ก็เตรียมหมักหมู หมักไก่เอาไว้ไปทำอาหารที่บ้านป้านิด วันรุ่งขึ้นทุกคนตื่นแต่เช้า เมื่อจัดของขึ้นรถแล้ว พ่อก็ขับรถพาแม่และฝนมุ่งหน้าไปบ้านไปบ้านป้านิด พี่สาวของแม่ที่อำเภอปากช่อง ซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ พ่อต้องขับรถเท้าไปตามถนนเล็กๆของหมู่บ้าน แม่บอกว่า บ้านของป้านิดอยู่ใกล้เชิงเขา มีบริเวณกว้างขวางมาก ป้านิดกับลุงวินตั้งใจจะปลูกบ้านนี้เป็นที่พักผ่อนหลังเก
หลังเกษียณ
หลังเกษียณอายุราชการแล้ว ลุงวินเลือกปลูกตัวบ้านอยู่บนเนิน แม่เล่าถึงบ้านป้านิดและลุงวินให้ฟังว่าให้ฟังว่ามีอะไรน่าสนใจแตกต่างกับบ้านในเมืองบ้าง เมฆและฝนฟังแล้วตื่นเต้น อยากให้ถึงเร็วๆ พ่อบอกว่าใจเย็นใจเย็นลูก เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว แม่อยากอยากขี่จักรยานเล่นครับ แม่บอกด้วยความดีใจ